สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ ใช้ M vave chocolate นะครับต่อเป็น Foot Switch Control นะครับ โดย ผ่านเจ้าตัวนี้ นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับ หรือเป็น เอ่อตัว ยู เอส บี นะครับ วันนี้ก็มาลองอย่างนะครับ ก็คือโดยการใช้สายเคเบิล นะครับ สายเคเบิลแบบนี้ ฝั่งหนึ่งเป็นหัว ดี นะครับ อีกฝั่งเป็นหัว ที อาร์ เอส นะครับ ซึ่งสายที่ซื้อจากช็อปออนไลน์มานะครับ อันนี้ผมได้จาก Shopee มา มันใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ซื้อมาเมตรครึ่ง ใช้ไม่ได้ เลยต้องทำการ ทำเองนะครับ นี่ ตัดต่อสายนะครับ ผมใช้สาย midi เส้นเก่าๆนะครับ สมัย เอ่อ หลายปีแล้วแหละ เป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็มาต่อกับสายแจ็คนะครับ เขานี่ นะครับ ก็ สั่งงานได้นะครับ อ่า นะครับ เหมือนที่เราใช้ ตัวบลูทูธเลย อ่า แต่นี่มันก็สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องใช้ อ่า ไม่ต้องใช้สาย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องชาร์จไฟ เออ อันนี้ ไอตัวนี้มันต้องชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้มันต้องชาร์จไฟ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จไฟแล้ว ชาร์จแค่ตัวช็อกโกแลตอย่างเดียว เรา control ได้นะครับ เปลี่ยนค่า preset อ่า นะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ครับ อ่า ครับ กลับมาได้เหมือนเดิม อ่ะ วันนี้ก็เอามาแชร์ให้ชมครับผม M vave chocolate กับ พี ดี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ผ่าน midi cable ครับผม